สวัสดีตอนเช้ามืดครับเพื่อนๆวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางออกสู่ทิศตะวันออกนะครับอีกครั้งหนึ่งผมจะพาเพื่อนๆไปชมความงามของวัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ดังมากๆใน TikTok ก็ว่าได้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมความงามและความอลังการของวัดใน TikTok แห่งนี้ผมไปตั้งแต่ตีสี่นะครับว่าจะมีอะไรดีๆผมกะจะไปสว่างที่โน่นได้บรรยากาศสวยๆตอนเช้าๆและวัดใน TikTok แห่งนี้คือวัดอะไรอยากจะรู้ไปกับผมกันเลยครับ เราขับรถ ชมวิวกินลมมาเรื่อยๆนะครับยันมาสว่างที่จังหวัดนครนายกครับ ต้องบอกว่าอากาศเช้าๆสดชื่นมากๆครับใกล้ถึงวัดแล้วครับเพื่อนๆก็วัดดังใน TikTok นั้นก็คือวัดมณีวงศ์นะครับ นี่คือด้านหน้าของวัดนะครับเราก็จะพาเพื่อนๆเดินชมภายในกันเลยครับ พอเดินเข้ามาเราก็จะเห็นพระพุทธ รัตนมณีศรีหทัยนเรศนะครับหรือที่ติดปากกันก็คือหลวงพ่อพันล้านนั่นเอง นี่คือกำแพงที่มองจากด้านในออกมาข้างนอกนะครับจะเห็น ความสวยงามของกำแพงนะครับ แล้วก็นี่คือหลวงพ่อเลไลนะครับนี่คือหลวงพ่อพันล้านและนี่ก็คือวิหารเซียนนะครับ ส่วนประวัติความเป็นมาของวัดนะครับแล้วก็ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่สร้างขึ้นในวัดนี้ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับอยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวเองแล้วก็มา รู้ประวัติของทางวัดเองนะครับจะได้มีความสนุกสนานว่า แต่ละอย่างในวัดนี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และก่อนหน้านี้ที่เรามาเราก็ไม่รู้ประวัติเลยนะครับว่าที่มาของวัดเป็นยังไงแต่พอรู้คร่าวๆนะครับว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้น ในตอนไหนนะครับ ก่อนที่จะเข้าข้างในเราก็มีการไหว้พระทำบุญกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินเข้าไปในหน้าของวัดนะครับหน้าของถ้ำนาคาที่บอกว่าที่สุดในโลกครับ และนี่คือทางเข้าของถ้ำนาคานะครับ ต้องบอกครับว่าเพื่อนๆหลายคนยังสงสัยว่าทำไมเวลาผมมาเที่ยวเนี่ย ทำไมมีแค่ตัวผมเดินอยู่นะครับ นั่นก็คือทริปเหมาเที่ยวครับไม่มีใครมาเที่ยวด้วยไป ไปข้างในกันเลยครับ ประวัติพอคร่าวๆของวัดนะครับ ชื่อเดิมนั้นก็คือชื่อวัดหนองกระเพาะ ในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ นั่นก็หมายถึงว่า เป็นปีที่เราเสียกรุงศรีครั้งที่สองนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ได้สร้างขึ้น ที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคนะครับ ก็คือตายายกับยายกิบเป็นคนบริจาคที่ดินให้สร้างวัดนะครับ ที่อยู่ติดกับหนองกระเพาะนะครับ เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ และวัดแห่งนี้ก็เป็นที่ซ่อนสมบัติในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ ซ่อนในโบสถ์ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีพระทั้งเก้าองค์ ถูกฝังไว้นะครับ แล้วต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็ได้สร้างโบสถ์มาใหม่นะครับ ที่สร้างขึ้นบนแอ่งน้ำแห่งนั้นนะครับ ก็เลยตั้งชื่อวัดเป็นวัดทับสระนะครับ เพราะว่าได้สร้างโบสถ์ขึ้นทับกับสระน้ำ ที่มีชื่อว่าหนองกระเพาะนั่นเองนะครับ ส่วนในอุโมงค์พื้นที่ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นลานกิจกรรม ในการทำบุญตักบาตรทุกอย่างของวัดนะครับ เราเข้ามาเราก็จะได้เห็น บรรยากาศความเย็นนะครับ อ่า แล้วก็ได้เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างใน อุโมงค์แห่งนี้นะครับ ผมอยากเชิญเพื่อนๆนะครับ แวะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีนะครับ ที่มาวันนี้ เราก็ มากันแบบทริปเหมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าเหมาจริงๆ ไม่มีใครเลยนะครับ ผมเชื่อว่าความเป็นมาของวัดแต่ละวัดนั้นไม่ธรรมดาแน่นอน ถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบอยากจะรู้ถึงประวัติความเป็นมาของวัด ผมก็อยากชวนเพื่อนๆมาไหว้มาทำบุญได้มาเห็นสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้ว่าประวัติของวัดแต่ละวัดนั้นมีความเป็นมาอย่างไงนะครับ แล้วเราก็จะสนุกกับสิ่งสิ่งนั้นครับ เสร็จแล้วเราก็ไปปิดทองลูกนิมิตนะครับ เพื่อเอาฤกษ์งามยามดี เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต ต้องบอกเลยครับว่าเพื่อนๆ ทุกมุมในวัดนี้สงบมากครับ น่าเข้ามาวิปัสสนาครับ และจุดไคลแม็กซ์วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปในถ้ำนาคา ณ ถ้ำแห่งนี้มีประวัติความเป็นมานะครับ ก่อนที่จะสร้างผมก็จะบอกว่าวัดแห่งนี้ เกิดจากหลวงพี่ต่อนะครับ ได้ฝันเห็นพญานาคนะครับ แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ก็คือพระครูปิยรัตนานุกูล ก็คือหลวงพี่ต่อนี่แหละครับ เป็นผู้ นิมิตเห็น พญานาคหลายๆตนนะครับ ก็ได้สร้างพญานาคนี้ขึ้นมา ต้องบอกว่าพญานาคในวังพญานาคแห่งนี้มีร่วมพันตนเลยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในถ้ำนะครับ รู้สึกว่า มันเหมือนเรากับอยู่ใน วังพญานาคจริงๆ ดูสิครับทุกมุมของวัดทุกมุมของถ้ำนะครับเป็นจุดเช็คอิน เราเคยเห็นใน TikTok หรือเราเราเคยเห็นใน หลายๆอย่างนะครับรู้สึกว่าอลังการงานสร้างต้องบอกว่าฝีมือประติมากรรมของช่างไทยเราไม่ธรรมดาจริงๆครับ ทำได้แบบ สุดๆเลยครับเพื่อนๆ พูดจบรอช้าอยู่ใหญ่ผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปในถ้ำพญานาคที่มีความขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับและความเชื่อของคนพุทธเรา ไปกันเลยครับเพื่อนๆ มนต์ขลังแห่งพญานาคทำให้เราต้องมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาผมบอกเลยครับว่าอยู่ใกล้กรุงเทพมากๆแค่ร้อยโลนะครับไม่ไกลเพราะนี่คือจังหวัดนครนายกครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเข้ามาก็ต้องอึ้งกับประติมากรรมนะครับที่ สร้างจากแรงนิมิตของหลวงพี่ต่อนะครับก็คือเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ สร้างมาได้อย่าง สุดยอดอลังการมากๆนะครับ เพราะว่าในถ้ำนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วจะรู้สึกเลยว่าตัวเองอยู่ในวังบาดาลนะครับ อยู่ในวังของพญานาคนะครับซึ่งมีพญานาคมากกว่าพันตนนะครับ และจุดที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือด้านหลังของพระประธานด้านใน จะเป็น คลังสมบัติของพญานาคนะครับ ซึ่งตามความเชื่อแล้วนะครับว่าถ้าใครได้มากราบไหว้ ที่คลังสมบัติของพญานาคด้านหลังนะครับ เราก็จะทำมาค้าขึ้นเก็บเงินเก็บทองทำมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อย่างในภาพที่เห็นนะครับนี่คือคลังสมบัติทองล้วนๆนะครับ เหลืองอร่ามนะครับสวยงามมากๆเพื่อนๆคนไหนมาแล้วก็อย่าลืมแวะมาด้านหลังนะครับขององค์พระประธานองค์ใหญ่นะครับ ซึ่ง หน้าที่นี้ผมมาแล้วผมเดินไม่ไม่หมดทุกจุดนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างในวัดนี้มีที่มามีความเป็นมา ต่างๆนานาซับซ้อนกันมากๆถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ประวัติผมแนะนำให้เพื่อนๆมาที่วัดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้มาเห็นความสวยงามความอลังการ และก็ได้มากราบไหว้ทำบุญขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่มาแล้วก็ต้อง ภูมิใจกับการที่เราได้มาครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้ำนาคาที่นี่นะครับวัด มณีวงศ์จังหวัดนครนายกครับ สิ่งลี้ลับในวัดนี้ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนที่จะเกิดเป็นวังพญานาคแห่งนี้นะครับหลวงพี่ต่อก็ได้นิมิตเห็นพญานาคองค์ดำนะครับเห็นงูดำตัวใหญ่นะครับ เลื้อยเข้ามาในวัดนี้นะครับก็เลยได้สร้างวัด พวังพญานาคแห่งนี้นะครับขึ้นนะครับ และรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้ปัจจุบันแห่งนี้ยังมี คนหลายๆคนเห็น งูดำพญางูดำใหญ่ตัวนั้นยังอยู่นะครับในวัดแห่งนี้ นั่นเป็นที่มาของการสร้าง วังพญานาคนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในปัจจุบันนี้ยังมีช่างหรือ หลายๆคนเนี่ยยังเห็นพญางูดำงูใหญ่ตัวนั้นยังอยู่ในวัดนี้อยู่เลยนะครับ ก็ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามานะครับจนถึงตอนนี้รู้สึกว่า มีความเย็นไม่เย็นแค่ร่างกายนะครับรู้สึกเย็นใจเย็นกายสบายตัวยังไงไม่รู้นะครับเพื่อนๆต้องมาสัมผัสให้ได้นะครับที่จังหวัดนครนายกไม่ไกลจากกรุงเทพเราเลยครับ ยิ่งเดินเข้ามาเรายิ่งเห็นประติมากรรมสิ่งต่างๆนะครับที่สร้างด้วยความเชื่อและแรงศรัทธาของผู้คนนะครับ นี่ขนาดผมเดินมาตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังของถ้ำนะครับผมยังรู้สึกเลยว่า อากาศเย็นทำให้เราขนลุกขนพองได้นะครับถึงประติมากรรมในการสร้างครั้งนี้นะครับต้องบอกเลยสวยครับเพื่อนๆ ซึ่งในถ้ำพญานาคนะครับก็จะมีกิจกรรมให้เราทำมากมายไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตามวันเกิดอย่างที่เห็นในภาพนะครับ หรือไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรหลายๆอย่างนะครับในจุดต่างๆนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปกับ ที่มาที่ไปของถ้ำแห่งนี้ มันจะทำให้เรามีความสุขใจทั้งทั้งใจทั้งกายนะครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะครับผมเชิญแล้วเชิญอีกหวังว่าเพื่อนๆคงจะมากันนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆได้มาณที่นี้นะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยครับ จุดนี้จะเป็นจุดบูชาเหรียญที่ระลึกนะครับของวัดแห่งนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่รอให้ความรู้แก่เรานะครับ และนี่ก็คืออุโบสถที่มีตำนานความเก่าแก่มายาวนานนะครับ อุโบสถแห่งนี้เคยถูกไฟไหม้มาแล้วนะครับ แล้วก็ด้านบนเพดานน่ะจะเป็นรอยงูเลื้อยนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาของการสร้างวัดสร้างโบสถ์แห่งนี้นะครับ เราก็เข้าไปกราบไหว้ภายในวัดในโบสถ์กันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ก่อนใครๆในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ